ความรู้จากสัทธรรมปุณฑริกสูตร ความไม่กลัวและการไม่ถอยกลับ ขั้นของการบำเพ็ญโพธิสัตว์ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรตอนหนึ่งว่า อุปมาว่าทางสายหนึ่งยาว500โยชน์ ทั้งสูงชันรกร้างไม่มีผู้คนและน่ากลัว อุปมาว่ามีคนจำนวนมากต้องการไปตามเส้นทางนี้เพื่อหาสมบัติอันล้ำค่าหายาก และอุปมาว่ามีผู้รู้และชำนาญทางสายนี้เป็นอย่างดี ได้เตรียมการที่จะพาคนกลุ่มนี้ไปยังสถานที่แห่งนั้น ระหว่างทางคนจำนวนมากเกิดท้อถอยขึ้น จึงบอกแก่ผู้นำทางว่า ยังอีกไกลแค่ไหนเนี่ยกว่าจะถึง พวกเราอ่ะทั้งเหนื่อย ทั้งกลัว แล้วก็ไปต่อไม่ไหวแล้ว ตอนเนี้ยอยากจะกลับแล้วไม่อยากไปต่อแล้ว ผู้นำทางผู้มากด้วยกุศโลบายแยบคาย จึงคิดว่า ช่างน่าเสียดายเหลือเกิน ที่คนเหล่านี้จะทิ้งสมบัติอันล้ำค่าหายากที่ตนเสาะแสวงหาแล้วเดินทางกลับกลางคลัน จึงใช้พลังกุศโลบายทำทีว่าเมื่อเดินทางผ่านอันตรายได้300โยชน์ ก็จะเนรมิตเมืองขึ้น แล้วบอกผู้เดินทางว่า พวกท่านไม่ต้องกลัว และไม่ต้องเดินทางกลับหรอก ที่นี่เป็นเมืองใหญ่ เราจะหยุดพักกันที่นี่ พวกท่านจะปลอดภัย และทำสิ่งใดก็ได้ตามความพึงใจที่เมืองนี้ เมื่อสามารถเดินทางต่อเพื่อหาสมบัติล้ำค่าแล้ว ก็ออกเดินทางต่อได้เลย ตอนนั้นผู้ที่กำลังเหนื่อยแทบขาดใจ ก็ต่างดีใจด้วยมิได้คาดฝันมาก่อนว่าจะได้เจอเมืองใหญ่กลางทางในป่ารกร้าง พลันก็คิดว่าตนพ้นจากเขตอันตรายแล้ว ได้อยู่ในที่ที่ปลอดภัยแล้ว ต่อมาเมื่อผู้นำทางรู้ว่าคนทั้งหลายได้พักผ่อนกันเพียงพอหายเหนื่อยแล้ว จึงทำให้เมืองใหญ่นั้นอันตรธานหายไป แล้วบอกกับทุกคนว่า บัดนี้ถึงเวลาที่ทุกท่านต้องเดินทางต่อแล้ว สมบัติล้ำค่าหายากก็อยู่ใกล้ๆนี่แล้ว เมืองใหญ่เมืองนี้ เราเพียงเนรมิตขึ้น ก็เพื่อให้ทุกคนได้พักผ่อนชั่วคราวเท่านั้น ภิกษุทั้งหลาย ตถาคตก็เช่นกัน ที่เป็นเหมือนครูผู้นำทางพวกเธอ ที่รู้ว่าทางแห่งการหลุดพ้นการเกิดตายนั้น เป็นหนทางอันยาวไกล เต็มไปด้วยอันตรายและความยากลำบาก แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ต้องไปให้ถึง และมีเพียงเอกพุทธญาณเท่านั้นที่จะพาไปได้ หากคิดว่าไม่อยากเจอพุทธะแล้ว ไม่ปรารถนาจะได้ใกล้ชิดพุทธะแล้ว ยิ่งคิดเช่นนี้ หนทางก็จะยิ่งไกลขึ้นไปอีก ยิ่งทำให้ต้องพากเพียรยาวนานขึ้นไปอีกกว่าจะสำเร็จ พระพุทธองค์ทรงหยั่งรู้ในจิตแห่งสรรพสัตว์ที่เต็มไปด้วยความกลัวและความอ่อนแอ จึงใช้พลังกุศโลบายสอนนิพพานสองประเภท ก็เพื่อให้เป็นที่พักระหว่างทาง อุปมาดั่งป่าทึบรกร้าง ตลอดทางไร้ผู้คนมืดสลัว อีกสัตว์ร้ายอันตรายรอบตัว 500 โยชน์หวาดกลัวทางไกล แต่มีผู้นำทางผู้ปราดเปรื่อง รู้ทุกเรื่องคุ้นเคยทางที่แห่งไหน ทั้งหยั่งรู้ผู้เดินทางคิดอย่างไร แยบยลใจออกอุบายนำทาง ด้วยคิดว่าหนทางยาวไกลนี้ ธรรมดาย่อมมีอุปสรรคขวาง ย่อมมีผู้ท้อถอยระหว่างทาง จึงคิดสร้างที่พักเป็นอุบาย ให้ผู้เหน็ดเหนื่อยได้หยุดพัก ที่กลัวนักได้พักใจสิ้นกระหาย ได้พักแล้วพึงอยู่อย่างสบาย ทั้งใจกายล้วนนิมิตให้ชิดชม ผู้เดินทางเหน็ดเหนื่อยในครานั้น ต่างจำนันด้วยปรีดาสุขสม มิเคยคิดเคยฝันในอารมณ์ ทางน่ากลัวมิชื่นชมดุจวิมาน บนหนทางยาวไกลไม่เคยคิด ดังนิมิตเมืองใหญ่ใช่ฝันหวาน อีกผู้คนคราคร่ำสุดประมาณ ช่างตระการน่าภิรมย์มโนใจ เมื่อเวลาผ่านพ้นคนทั้งหลาย ล้วนต่างได้พักผ่อนอัธยาศัย หายเหนื่อยแล้วพึงเร่งเดินทางไป อีกไม่ไกลถึงขุมทรัพย์เกินประมาณ จงลุกขึ้นเดินต่ออย่ารอช้า อยู่ข้างหน้าแล้วหนาพึงอาจหาญ อีกประเดี๋ยวก็ถึงแล้วมิช้านาน เกินประมาณทรัพย์ล้ำค่าอยู่มิไกล แล้วบอกกล่าวเล่าความตามฉงน แก่ทุกคนเบื้องหน้าที่สงสัย อันเมืองนี้เพียงนิมิตให้พักใจ ด้วยเหน็ดเหนื่อยกายใจยากเดิน เพื่อให้เธอมิหันหลังกลับ ดั่งทิ้งทรัพย์เกินประมาณคิดตื้นเขิน ด้วยหวาดกลัวหนทางไกลที่เผชิญ จึงมิอาจก้าวเดินด้วยหวาดกลัว ตถาคตอุปมาผู้นำทาง อุปสรรคกีดขวางรู้หมดสิ้น ทั้งหยั่งรู้ความคิดผู้เดินดิน ย่อมถวิลหันหลังกลับด้วยหวาดกลัว จึงมีเพียงพระพุทธผู้หยั่งรู้ มิข้องอยู่ในความกลัวมืดสลัว บนหนทางอันมืดมิดพิชิตกลัว ด้วยเอกญาณดั่งบัวพ้นน้ำบาน จึงออกกุศโลบายแยบยล ให้คนมิถอยกลับทั้งกล้าหาญ แล้วมอบธรรมจากหนึ่งเป็นสามญาณ ให้นิพพานอุ่นใจแก่ทุกคน จึงได้พักผ่อนจิตอีกกายา ดั่งได้รับแล้วมหามรรคผล ไม่กลับถอยด้วยหนทางอันมืดมน กลัวอับจนไปไม่ถึงซึ่งหนทาง แต่แท้จริงมีเพียงเอกญาณ จึงต้องมุ่งหน้าผ่านอย่าเมินหมาง หากแม้คิดถอยหลังกลับมิรู้ทาง อยากถอยห่างพระพุทธทุกพระองค์ ประหนึ่งว่าไม่อยากไปแล้วทางนี้ จึงถอยห่างหลีกหนีเปลี่ยนประสงค์ แต่ด้วยทางมีหนึ่งเดียวที่มุ่งตรง หากประสงค์จักได้รับปรินิพพาน ถึงอย่างไรก็ต้องเดินทางผ่าน พึงอาจหาญปัญญาส่องจิตประสาน ลักษณะ 32 ประการ พุทธญาณอมตะชนะตน จึงเป็นนิพพานอันเที่ยงแท้ สัทธธรรมแน่วแน่ไปฉงน สัพพพัญญุตญาณเกิดแก่ตน นี่คือผลแห่งนิพพานอันแท้จริง ขอเชิญฟังพระสูตรฉบับเต็ม สัทธรรมปุณฑริกสูตรเล่มนี้ค่ะ เป็นพระสูตรที่ทำให้ได้พบพระพุทธพระตถาคตจำนวนมิอาจประมาณ และได้รับบุญกุศลอันมิอาจประมาณ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องธรรมยานดวงหนึ่ง ขอบคุณค่ะ